โชคชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนธันวาคม เดือนส่งท้ายปี 2568 นี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ดาวหลายดวงกำลังทยอยย้ายออกจากภพอริ ที่หมายถึงอุปสรรคและปัญหา ส่งผลทำให้ความเหนื่อยความยากที่คุณต้องอดทนต้องเจอมา จะลดความเข้มข้นลงไป ถึงแม้ว่าปัญหาหลายอย่างมันจะไม่ได้หายไปทั้งหมดในเดือนนี้ แต่มันก็จะคลี่คลายได้ในหลายอย่างนะคะ ทำให้คุณจะได้ปิดปีนี้ด้วยรอยยิ้ม และก็ความสุขสมหวังนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จก็จะย้ายมาเล็งลัคนาเกิดของคุณ นี่จึงเป็นที่มาของชื่อคลิปค่ะว่าโชคลาภจะพุ่งเข้าใส่ตัว ยิ่งกว่านั้นก็ยังมีดาวพระเกตุกระตุ้นดาวอังคารอยู่ในลาภะก็ยิ่งจะช่วยผลักช่วยดัน ให้เจ้าชะตาจะได้โชคได้ข่าวดี ได้โอกาสแบบเหลือเชื่อ ใครที่ภาวนาเคยขอพรใดๆเอาไว้ ก็มีลุ้นจะเป็นจริงได้ในช่วงนี้ค่ะส่วนดาวพุธดาววาสนาก็จะย้ายออกจากอริในช่วงปลายปีนะคะ ก็ทำให้ความหนักหน่วงความวุ่นวายที่กดทับจิตใจ จะค่อยๆผ่อนคลายลง ศัตรูจะเลิกตอแย อุปสรรคจะสูญสลาย ชีวิตก็จะลื่นไหลได้มากขึ้นนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนจึงเป็นลัคนาราศีที่มีความพร้อมนะคะ ที่จะก้าวเข้าสู่ปี 2569 ปีหน้าฟ้าใหม่ด้วยพลังเต็มร้อย สง่างาม และก็จะมีโชคลาภพุ่งเข้าใส่ เป็นของขวัญส่งท้ายปลายปี แบบ happy ending นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel เอาล่ะก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์ในคลิปนี้ แม่หมอขอแรงใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นค่าครูให้กับแม่หมอกันด้วยนะคะ และเพื่อเป็นการส่งกำลังแรงใจให้กับพี่น้องชาวภาคใต้ที่กำลังประสบภัยอยู่ แม่หมอขออนุญาตแปะ QR Code ของมูลนิธิที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยเอาไว้ให้นะคะ เผื่อที่จะเป็นช่องทางในการทำบุญในการสนับสนุนช่วยเหลือผู้ที่กำลังลำบากเดือดร้อน เพื่อที่จะได้เป็นทุนรอนในการฟื้นฟูสิ่งที่เสียหายและในโอกาสนี้ช่องเลขมงคล ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคใต้ ขอให้ทุกๆท่านจงปลอดภัย ผ่านพ้นวิกฤตโดยไวนะคะ เอาละค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนคะสำหรับโชคชะตาของคุณค่ะในเดือนธันวาคมหากเรามองโดยภาพใหญ่เนาะโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนธันวาคมก็ต้องยอมรับค่ะว่าชีวิตของคุณมันยังติดติดขัดขัดจะต้องเผชิญกับปัญหาเนื่องเพราะว่าดวงดาวน้อยใหญ่ก็ยังเคลื่อนตัวชุมนุมกันอยู่ในภพอริโดยเฉพาะในสัปดาห์แรกของเดือนนะคะดาวอังคารกับดาวอาทิตย์จะยังโคจรร่วมกันก็ทำให้ช่วงนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์นะคะจะทะเลาะเบาะแว้งจะมีปากมีเสียงกับคนรอบตัวได้ค่อนข้างง่ายบางคนนั้นก็อาจจะมีเหตุมีปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางเข้ามานะคะเช่นรถจะเสียเจอด่านเจอเพื่อนร่วมงานที่ขับรถประมาทหวาดเสียวก็เป็นไปได้ส่วนดาวพฤหัสบดีที่โคจรถอยหลังนั้นหากเรามองในเรื่องของการงานการค้าธุรกิจนะคะก็ถือว่าตัวของชาวมิถุนยังมีความสามารถยังพอที่จะประคับประคองสถานการณ์ไปได้อยู่นะคะถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกถึงความกดดันบางอย่างในงานแต่มันก็ไม่ได้รุนแรงเสียหายมากนักขอแค่อาศัยแรงฮึดอีกสักนิดนึงนะคะผลลัพธ์สุดท้ายมันก็จะเปลี่ยนเป็นความสำเร็จได้แน่นอนในหลายคนนะคะก็กลายเป็นว่าคุณจะได้รื้อฟื้นสัญญาโครงการเก่าๆขึ้นมาทำหรือจะแปลว่าคุณนะคะจะได้เงินค่าจ้างค่าแรงเงินตกเบิกที่คงค้างในช่วงเดือนนี้ก็ได้เอาล่ะค่ะทีนี้แม่หมอจะขอไล่เรียงไทม์ไลน์ของดวงดาวนะคะว่าจะส่งผลเช่นไรกับคุณเริ่มต้นจากในวันที่6ธันวาคมค่ะดาวอังคารก็จะย้ายมาเล็งลัคนาเกิดสำหรับดาวอังคารถือว่าจะเป็นดวงดาวที่มักจะนำพาความใจร้อนมาให้นะคะก็ทำให้ ช่วงนี้เจ้าชะตาจะหัวร้อนง่ายนะคะหรือว่าบางทีเราก็อยู่ของเราดีๆนี่แหละค่ะแต่มันก็จะมีคนหมั่นไส้ไม่ชอบหน้าอาจจะแสดงท่าทางที่ไม่ดีเข้าใส่จนคุณจะรู้สึกหงุดหงิดได้นะคะขณะเดียวกันนะคะดาวอังคารเดิมก็ทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะจึงเป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวจะนำพาโอกาสเงินทองและก็ความสำเร็จวิ่งเข้าหาตัวคุณโดยตรงนะคะเรียกว่าช่วงนี้ชาวมิถุนนะคะจะได้โชคจากเพศตรงข้ามจากหุ้นส่วนจากคนรักคู่ครองนะคะหรือว่าคู่ค้าคู่สัญญาจะนำพาลาภผลก้อนโตมาให้ก็ได้จากนั้นค่ะในวันที่7ธันวาคมดาวพุธดาววาสนาของคุณจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพอริและตรงนี้แม่หมอมองว่าอาจจะส่งผลทำให้เจ้าชะตาอาจจะต้องไปพบกับความเหนื่อยยากนะคะหรือจะแปลว่ามีงานเข้าก็ได้บางคนก็มีเกณฑ์จะทะเลาะกับเพื่อนนะคะจะมีอุปสรรคศัตรูในชีวิตแต่สำหรับข้อดีก็แปลว่านะคะชาวมิถุนจะได้รู้เนาะว่าใคร คือมิตรแท้นะคะหรือว่าใครคือศัตรูที่แฝงเข้ามาหาผลประโยชน์จากคุณก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะถ้าคุณอยากจะเคลียร์คนที่เอาเปรียบคุณออกไปจากชีวิตข้อควรระวังในช่วงที่ดาวพุธเป็นอรินั้นนะคะชาวมิถุนก็จะเป็นเรื่องของคำพูดการสื่อสารและก็มีโอกาสมากๆค่ะที่อยู่ๆคุณจะกลายเป็นคนปากจัดซัดแรงนะคะจะปากร้ายมากๆนะคะถ้าหากคุณคิดว่าสิ่งที่คุณไปโดนมานั้นมันไม่ถูกต้อง16 ธันวาคมค่ะดาวอาทิตย์ก็จะย้ายออกจากภพอริได้สักทีแน่นอนค่ะว่าตรงนี้จะส่งผลดีให้เกิดกับคุณแปลว่าจากนี้ไปเจ้าชะตานะคะจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากคนที่จริงใจช่วงนี้ถือว่าจะมีผู้หวังดีมีคนใหญ่โตเข้ามา support ช่วยเหลือคุณก็ได้ดาวอาทิตย์ไปโคจรอยู่ในบ้านของดาวคู่มิตรใหญ่นะคะก็ย่อมจะทำให้หลายท่านมักจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนมีอำนาจประมาณนี้นะคะ 22 ธันวาคมค่ะดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนามีมาตรฐานเป็นมหาจักรดาวศุกร์เดิมเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเนาะในมุมหนึ่งก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้ของใหม่ๆจะได้ทรัพย์ใหญ่ๆหรือจะได้ของขวัญของฝากที่มันดูอลังการนะคะหลายท่านบอกเลยค่ะว่าปลายปีนี้มีโอกาสจะถูกหวยถูกรางวัลใหญ่กันด้วยแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งนั้นนะคะดาวศุกร์ก็อาจจะทำให้มีคนเข้ามาติดพันนะคะโดยเฉพาะจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคนที่มีนิสัยร่าเริงแต่ก็จะมีเกียรติมีฐานะเป็นคนมีชื่อเสียงมีอำนาจนั่นก็แปลว่าชาวมิถุนนะคะดาวศุกร์อาจจะทำให้คุณนั้นได้พบกับความรักแบบไม่คาดฝันก็ได้ 23 ธันวาคมค่ะดาวพฤหัสก็จะถอยกลับมาทับลัคนาเกิดอีกครั้ง 26 ธันวาคมดาวพุธก็จะโคจรย้ายออกจากภพอริค่ะและนี่ก็จะเป็นการปิดฉากปี 2568 นี้แบบสวยๆนะคะเพราะว่าดาวพุธกับดาวพฤหัสจะโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนกันนะคะก็ย่อมจะทำให้ชาวมิถุนปลายปีนี้คุณจะมีพลังงานที่กล้าแข็งเข้มแข็งและก็ยังจะได้รับผลดีจากดาวพฤหัสในตำแหน่งกมุตเกณฑ์ดังนั้นใครที่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกหนักอยากมีชีวิตที่ดีมากกว่าเดิมตั้งแต่ 26 ธันวาคมเป็นต้นไปสิ่งดีๆโอกาสดีๆกำลังจะเข้าสู่ตัวคุณมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหน้าที่ตำแหน่งหรืออาจจะมาในลักษณะของผู้คนที่จะช่วยเหลือส่งเสริมผลักดันศัตรูหมู่มารจะแพ้พ่ายหนีหายอุปสรรคต่างๆจะถูกปัดเป่าออกไปและก็แน่นอนนะคะว่าดาวพระเกตุในลาภะนั้นก็ยังจะคอยเปิดโชคเปิดลาภเปิดประตูแห่งขุมทรัพย์ให้ชาวมิถุนจะได้รับเป็นของขวัญส่งท้ายปลายปีนี้กันนะคะ ในด้านการงาน ดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการงานช่วงนี้ก็ยังโคจรถอยหลังอยู่ค่ะส่งผลให้ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะมีโอกาสที่คุณจะต้องไปเคลียร์จะต้องไปสะสางภาระการงานที่ค้างอยู่ให้แล้วเสร็จก่อนที่จะได้หยุดยาวๆในช่วงปีใหม่นะคะคนที่ค้าขายแม่หมอแนะนำค่ะว่าช่วงนี้ให้ลองไปเช็คสต็อกดูนะคะว่ามีอะไรที่มันขายยากขายไม่ออกหรือว่าใกล้หมดอายุแล้วก็เอาข้าวของพวกนี้นะคะมาทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมค่ะเพราะว่าดาวพฤหัสที่ถอยหลังนะคะจะช่วยส่งเสริมให้เงินเก่าๆผลประโยชน์เก่าๆเข้าสู่ตัวนะคะทำให้ตัวคุณก็จะได้มีทุนไปหมุนหาของใหม่ๆเข้ามาแทนส่วนคนที่หางานสมัครงานยังไงอดใจรออีกนิดหน่อยนะคะหลัง 23 ธันวาคมเนาะเมื่อดาวพฤหัสย้ายกลับมาทับลัคนาสำหรับใครที่รอเรียกสัมภาษณ์นะคะหรือว่ารอเลื่อนขั้นรอบรรจุเรียกว่าปลายเดือนนี้เป็นต้นไปมีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะดาวพุธที่โคจรเป็นอริในช่วงต้นเดือนกลางเดือนก็อาจจะทำให้คุณจะต้องอดทนอยู่กับความวุ่นวายความจุกจิกแล้วก็การแก้ไขปัญหาแต่ว่าเมื่อเข้าสู่ปลายเดือนนะคะก็ต้องบอกว่าภาระการงานทั้งหลายมันก็จะดูง่ายมากขึ้นนะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภถึงแม้ว่าการงานช่วงนี้มันจะดูมีอุปสรรคดูช้าบ้างนะคะแต่ว่าดวงการเงินของชาวมิถุนนั้นยังอยู่ในจุดที่มีความลื่นไหลอยู่พอสมควรนะคะเนื่องเพราะตั้งแต่ 6 ธันวาคมเป็นต้นไปดาวอังคารจะย้ายมาเล็งลัคนาเกิดนะคะแล้วก็จะมีมาตรฐานโดดเด่นเป็นอุจจาวิราชก็ทำให้ในช่วงหลัง 6 ธันวานะคะเจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้รับส่วนแบ่งทางการเงินนะคะอาจจะได้เงินปันผลได้เงินค่าคอมมิชชั่นจากการเป็นนายหน้านะคะหลายคนก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินหุ้นส่วนหากมีการเจรจาตกลงผลประโยชน์ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะลงตัวบางคนอยู่ๆก็จะได้คนรักคู่ครองเข้ามา support เข้ามาเปย์ถึงแม้ว่าจะมีปากเสียงเถียงกันบ่อยยังไงแต่สุดท้ายแล้วคนรักก็จะยื่นมือเข้ามาสนับสนุนอยู่ดีและสำหรับจุดที่แม่หมอมองว่าค่อนข้างโดดเด่นนะคะก็คือตั้งแต่ 22 ธันวาคมดาวศุกร์จะย้ายเข้ามาเล็งลัคนามีมาตรฐานเป็นมหาจักรนั่นก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์จะถูกรางวัลใหญ่หรือจะได้กำไรก้อนใหญ่จากการลงทุนแต่มหาจักรนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาจะต้องกล้าเสี่ยงกล้าลงทุนหรือว่าจะต้องแย่งชิงต่อสู้ก่อนนะคะถึงจะได้มาหลายคนก็อยากถูกหวยแต่ไม่ยอมซื้อลอตเตอรี่สักใบ ตรงนี้แม่หมอไม่ขอคอมเมนต์นะคะ ส่วนดาวพระเกตในลาภะนั้นนะคะ ก็แปลว่าคุณจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากลางสังหรณ์หรือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณแบบไม่คาดฝันก็ได้ อย่างไรก็ตามเนาะในช่วงต้นเดือนนั้นถือว่าการเงินจะยังตึงมือจะมีรายจ่ายเยอะนะคะ ตัวของชาวมิถุนยังไงก็จะต้องบริหารหมุนให้ดี ไม่งั้นก็มีแอบท้ออยู่เหมือนกันนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์สำหรับดวงความรักของชาวมิถุนเนาะเดือนนี้จะเป็นเวลาที่คึกคักมากเป็นพิเศษ เพราะว่าคุณจะมีดาวหลายดวงย้ายเข้ามาโคจรอยู่ในเรือนปัตตานีสำหรับคนที่โสดค่ะดาวศุกร์ที่โคจรเล็งลัคนาเป็นมหาจักรก็จะดึงดูดให้คนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีมีความสามารถสูงมีฐานะหรือว่ามีชื่อเสียงแต่เขานะคะก็อาจจะมีคนเข้ามาชอบเยอะนะคะทำให้คุณจะต้องแย่งชิงหรือจะต้องใช้ความพยายามเพื่อที่จะเอาชนะใจเขานะคะส่วนใครที่ยังหวังยังรอแฟนเก่าคนรักเก่ารีเทิร์นช่วงปลายปีนี้ก็มีโอกาสลุ้นจะได้คืนดีกันอีกครั้งค่ะใครที่มีคู่มีแฟนนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าความรักของคุณอาจจะเหมือนละครแนวตั้งที่คนชอบดูคือมันจะมีทั้งการปะทะกันเชื่อดเฉือนกันด้วยคำพูดและเดือนนี้ค่ะคู่ครองของคุณก็จะกลายเป็นคนใจร้อนชอบหงุดหงิดใส่แม่หมอแนะนำนะคะว่าถ้ารักกันก็จะต้องอดทนห้ามใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาขอให้โฟกัสไปที่เรื่องการทำมาหากินเพราะต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้คู่ครองของคุณกำลังดวงขึ้นนะคะและถ้าหากผ่านปีนี้ไปได้คู่ครองคนรักก็ยิ่งจะพาคุณรวยไปด้วยกันนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังช่วงนี้ชาวมิถุนนั้นก็จะต้องดูแลสุขภาพร่างกายมากเป็นพิเศษเพราะว่าจะมีดาวหลายดวงนะคะไปเคลื่อนตัวอยู่ในภพอริรวมถึงดาวพุธดาวประจำตัวก็ทำให้สุ่มเสี่ยงที่คุณจะป่วยง่ายจะเจ็บตัวง่ายนะคะหลายคนก็อาจจะป่วยไข้เพราะสภาพอากาศนะคะทำให้เป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ปวดหัวตัวร้อนอยู่บ่อยๆในท่านใดที่จะต้องขับรถต้องเดินทางในช่วงเทศกาลสิ้นปีควรตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ก่อนออกเดินทางนะคะแล้วก็ใช้รถใช้ถนนอย่างมีสติไม่ประมาทกันนะคะ สำหรับวันที่ดวงไม่ดีอารมณ์เสียหรือว่าอาจจะทำเงินหล่นหายจะได้แก่วันที่ 3 4 5 17 18 22 23 และวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ Judgment 1 เหรียญและเด็กถือดาบ ก็ละค่ะชาวมิถุนคะสำหรับไพ่ Judgment ไพ่ใบแรกนี้นะคะมันก็จะหมายถึงการปลดปล่อยเพื่อการเกิดใหม่นั่นก็แปลว่าสิ่งใดที่เคยติดขัดปัญหาเก่าหรือความทุกข์ใจที่เคยฉุดรั้งคุณเอาไว้ในที่สุดก็กำลังจะสิ้นสุดลงไป เสียงแตรจากสวรรค์นะคะกำลังจะปลุกให้คุณตื่นขึ้นมารับชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่ด้วยบรรยากาศที่ดีกว่าเดิมส่วนไพ่1เหรียญไพ่ใบกลางนะคะก็เป็นไพ่ที่หมายถึงโชคลาภทางการเงินที่ชาวมิถุนมีโอกาสจะได้รับเข้ามาดาวอังคารที่ย้ายมาเล็งลัคนาเกิดในเดือนนี้ก็ยังเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้รับเงินได้สินทรัพย์ใหม่หรือจะได้เจอกับช่องทางทำมาหากินที่สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำบางคนก็หมายถึงลาภลอยที่จะหล่นใส่มือแบบเนื้อเนื้อเน้นเน้นนะคะปิดท้ายกันที่ไพ่เด็กถือดาบค่ะเอาล่ะชาวมิถุนชีวิตของเราบางทีมันก็จะมีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยเข้ามากวนใจไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารกับคนใกล้ตัวหรืออาจจะมีคนมาพูดจาให้ร้ายกับคุณในทางเสียหายช่วงนี้ชาวมิถุนอาจจะอารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดง่ายยังไงแม่หมอขอให้คุณจงรู้เท่าทันตัวเองนะคะหรือถ้าบังเอิญไปได้ยินในเรื่องที่มันไม่ดีไม่สร้างสรรค์ก็ขอให้คุณปล่อยผ่านอย่าไปแคร์อย่าไปต่อล้อต่อเถียงเพราะว่าราชสีห์ไม่ได้จับตั๊กแตนกินเป็นอาหารนะคะชาวมิถุนเองก็มีภารกิจใหญ่ในเดือนธันวาคมนั่นก็คือการรับทรัพย์รับโชคการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเนาะดังนั้นเราก็อย่าเสียเวลาอย่าลดตัวไปแลกกับเรื่องที่มันไร้สาระหรือว่าคนที่ไม่ได้มีคุณค่ากับเรานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะเอาล่ะแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นแรงใจให้กับทีมงานในการที่จะจัดทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะและเดือนธันวาคมนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2568 แล้วค่ะดังนั้นแม่หมอก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันด้วยนะคะแม่หมอขอให้ในปีหน้าปี 2569 ที่จะถึงนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะขอให้มีความสุขความสมหวังได้รับในสิ่งที่ปรารถนาอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้เป็นคนที่มีน้อยกว่าใครขอให้เงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กันทุกๆคนนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ